สวัสดีครับทุกคน วันนี้พวกเราเจอครอบครัวหัวใหญ่หน้าใหญ่มาก ดูสิ มีทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณลูก เราต้องเอาชีวิตรอดกันครับ
ใช่
ไปเร็ว
ไปไปไป
เร็วข้างล่างเป็นเขาวงกตอุ้ยโดดเลยเหรอโอ้โหขึ้นตรงนี้
พ่อ นี่
เราจะไปทันไหมครับเนี่ยบิง
นี่ไปทางนี้
ไปทางไหนพ่อตกลงมาแล้วว่ะ
อุ้ยไม่ได้ มาต้องมาทางนี้ว้า
เออเออเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอแล้ว
ย พ่อ
อุ้ยหน้าใหญ่มาก เจอแล้วเจอแล้วอุ้ยอุ้ย
บอกแล้วนะยายพ่อกระโดดกระโดด
บิงเขาตามพ่อมากล้ากระโดดเหรอ อุ้ยอุ้ยยัง
โอ้
บิงไปทางไหนบิงนำไปพ่อไม่รู้ทางอุ้ยบิงพ่อทางตันอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันตามบิงไปอุ้ยมีอีกตัวหนึ่ง
ย ว้าว
อุ้ยทุกคน
อุ้ย
ครอบครัวหัวใหญ่
พ่อหนูจุด save แล้วพ่อไม่ตามหนูมา
โอ้ ยโอ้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 ยบิงอยู่ไหนบิงบิงบิง
พ่อพ่อพ่อ เย
บิงอุ้ยอุ้ยทุกคนแค่ด่านแรกก็หวาดเสียวแล้วว่าไปไหนแล้ววะอุ้ยดูสิ
้
บิงตามไปทำไมโอ้ยบิง
ขึ้นขึ้นหัวขึ้นหัว
ขึ้นหัวได้เหรอ
ขึ้นหัวได้
จริงเหรอไหนไหนพ่อขึ้นยังไงแล้วบิงอยู่ไหนอ่ะบิงขึ้นหัวเขาอยู่
จริง ทางตันทางตันทางตัน
โอ้ขึ้นหัวได้
ขึ้นหัวได้
เฮ้ยทุกคนพ่อแบงค์อยู่บนหัวเจ้าสามตัว
พ่อเดี๋ยวเราไม่ชนะมา
บิง บิงงั้นเราไปกันต่อไหมล่ะ
ไป
ไปไปเร็วไปเร็วอ๋อมันขึ้นหัวได้อู้มันติดมันติดมันตามพ่อติดเลยบิงบิงเอาบิงรอพ่อด้วยนะ
เคเค
เคบิงอยู่ไหนบิงมาหาพ่อตรงนี้ก่อนโอ้ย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 ตัวนี้ตัวนี้ตาโต
พ่อฆ่าตัวตาย
เฮ้ย เจอครอบครัวตาโตด้วย
นะ
บิงบิงอยู่บิงเขาอยู่ตรงนั้นหนึ่งไงตาโตมากบิง
อุ้ยอุ้ย เอ้ยพ่อ
บิงเราต้องไปทางไหน ไปทางไหนไปทางซ้ายดีกว่าไปบิงตามพ่อมา
ทางนี้ทางตัน
อุ้ยทางนี้ทางตัน บิงบิง
หนูขึ้นหัวได้
ขึ้นหัวเลยเหรอ
ขึ้นหัวได้
เอาเอาเอาขึ้นหัวขึ้นหัว
นี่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 
บิงบิงเจอทางออกยังโอ้
เจอแล้ว
ยโอ้ย
มา
โหหน้ามันเต็มจอเลยอะ
ใช่
ครอบครัวหัวใหญ่ของจริง บิงไปให้พ่อหน่อยได้ไหม
ทางไหนวะ
บิงไปให้พ่อหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้
ไปทางไหน
ทางนี้
เฮ้ยทางนั้นทางตันบิงบิงขึ้นหัวอ๋อกระโดดข้ามไปเลยเหรอ
ใช่
ขึ้นหัวอ๋อกระโดดข้ามแบบนี้อูบิงเก่งอ่ะอุ้ยเจอทางขึ้นแล้วขอบคุณนะบิ
โอ้ยเจ้า พ่อตัวนี้ตัวใหญ่
ง ไหน
พ่อต้องระวังนะเราต้องรีบ
โอ้ แล้วเราไปทางไหนบิงนำไปสิไปบิงนำพ่อจะเดินตามบิง
หนูหนูไปได้หนูไปได้ โอ้
โอ้ยเขาตามบิงไปแล้วและด่านต่อไปเขามีสามตัวหัวเลยอ่ะเราต้องขึ้นหัวให้หมดเลยนะ ดีไหม บิงนำไป ไปแล้วครับบิงนำไปแล้วครับ
โอ้
บิงล่อไปแล้วครับอุ้ยพ่อเดินสะดวกเลยอ่ะพ่อเดินง่ายเลยอ่ะพ่อบิงล่อไปแล้วไง
โอ้
โอ้ยขึ้นบันไดขึ้นบันไดอุ้ย
พ่อ โอ้ย
อุ้ยเราเจอหน้าแคบ
พ่อไม่ได้
อุ้ย
พ่อเก็บสมบัติไม่ได้
มันวิ่งชนหน้าเลยอ่ะ
ต้องเริ่มใหม่เลย
เราไปยังไงอ่ะ
นี่
ไปบิงมา
เดินได้สบายเลย
บิงตามมาบิงบิงตามมา
อุ้ยอ่ะ
ไปครับหุ้ยแล้วตรงนี้เราต้องไม่ต้องเอาสมบัติเหรอ
ไม่ต้อง
อ๋อทุกคน
แต่มันจะตาย
สมบัติเขาวางหลอกพวกเรา
ใช
ถ้าเราไป่เก็บอ่ะเราจะถูก speed เข้าไปชนเลย
ได้
งั้นเราต้องไปอีกข้างหนึ่งครับห้ามไปเก็บสมบัติเลยนะเราต้องมาข้างนี้ โอ้โหข้างนี้ก็ยากนะครับดูสิทุกคนข้างล่างนะครับเหมือนมีบางอย่างอยู่เราต้องห้ามตกเลยนะเราต้องไปอันไหนอ่ะอันยาวเหรออุ้ย
พ่อ พ่อ
อุ้ยอุ้ยตกอ่ะ
มันไม่ได้อันดามันจะหัก
พ่อแบงค์รู้แล้วเราต้องไปอันยาวแล้วก็เดินข้างนั้นอ๋อแบบนี้เหรออ๋อเราเหยียบอันนี้ก่อนแล้วก็ไปอีกด้านหนึ่งอ่ะอ่ะเดี๋ยวพ่อทำตาม
ใช่
อ๋อแล้วเดี๋ยวมันโผล่มาใหม่ถ้าโผล่มาใหม่เราก็ขึ้นไปอีกอ่ะไป
ใช่
ไปบิงบิงบิงเก่ง <laughs> อีกทีเดียวก็ถึงแล้ว มาแล้วบิง เก่งมากไปไป ตอนนี้นะครับเราผ่านเราผ่านมาเยอะแล้วนะแล้วตรงนี้มันไปยากอ่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ตรงนี้เราต้องรอเหรอ
ลองดูซิว่ามันจะมีไหม
อุ้ยมันไปไม่ได้อะ
มันไม่มีอ่ะ
แล้วมันมีทางไปไหมล่ะอุ้ยข้ามไปได้เหรอ
นี่ นี่จ้ะ อุ้ย
อุ้ย
พ่อหนูรู้แล
พ่อตกอีกแล้วอ่ะ
้ ว
เดี๋ยวน้องบิงจะคอยช่วยพ่อแบงค์นะครับเพื่อนๆเอาใจช่วยพ่อด้วยนะเราจะไปให้ถึงด่านจุดจบเลยเราจะไปดูว่าครอบครัวหน้าใหญ่อ่ะมีตัวบอสหรือเปล่า ไปครับไปครับ โอเคต่อไปพ่อเล่นได้แล้วอุ้ยเข้าเวทีสองแล้ว
เก็บเหรียญ
stage สองนะครับทุกคน โอ้ โห stage นี้เหมือนดอ
มันยาก
map ดออ่ะ
ยากขึ้น
เฮ้ยเราต้องเลือกประตูอ่ะ
ยากขึ้นว้าย
เข้าประตูเข้าประตูหุยทุกคนข้างในนั้นเป็นประตูหัวใหญ่
ตามเพื่อนไป
ตามเพื่อนไปเหรอ
พ่อไม่ตามอ่ะ
แล้วบิงรอพ่อเปล่า บิงช้าๆ พ่อเหมือนหลงทางแล้วเนี่ย
พ่อ
โอ้โอ้โห
มันมัน
โอ้เขาไม่ขยับเหรอ
มันตันประตูอยู่อ่ะ
อ๋อเขาไม่ขยับทุกคนโอ้ยขยับแล้วขยับแล้วขยับเขาขยับแล้วไปทางไหนไปทางไหน
พ่อ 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 ก็เข้าประตูไง
เข้าประตูเหรอประตูนี้เปล่า
ไม่ใช่
อุ้ยอุ้ยใช่ใช่บิงไปเร็วขึ้น speed เร็วบิงบิงขึ้น speed โอ้
เอ้ย
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
พ่ออ่ะ
อุ้ยเจอทาง speed เราเจอหน้าคนเลยไปใหม่ไปใหม่บิงตามบิงนำบิงเป็นคนนำ
นี่นี่
บิงเป็นคนนำ บิงนำไปได้ บิงนำบิงนำ เราให้บิงนำครับ
เย้
บิงบิงขึ้น speed แล้วตรงนี้รอก่อนตรงนี้รอก่อน
โอ้ยจ้ะ
ตรงนี้ออกข้างๆใช่ไหม
ใช่
อุ้ยจ้ารอดรอดบิงพ่อรอดแล้วแล้วตรงนี้อ่ะ
ตรงนี้มีไหมมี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 
ตรงนี้ออกข้างไหน ออกข้างเหรอออกข้างออกข้างออกข้างโอเค อุ้ยตรงนี้มันมีสองทางอ่ะบิงบิง
โอ้
พ่อลองสิ
แค่นั้นแหละ
โอเคพ่อรอดแล้วบิงบิงพ่อจะรออยู่ตรงนี้บิงตามพ่อมานะพ่อจะรออยู่พ่อไม่กล้าไปคนเดียวหรอก
แว่นต
มันเป็นมันเป็นหัวแว่นตาเป็น
หนูไม่ชอบหัวแว่นตา
มันเป็นหัวคุณปู่ ข้างนี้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 เก่งมากเก่งมากเจอแล้วเราเจอกันแล้ว
เซฟ
อุ้ยเจอจุด save สุดยอด เราต้องรีบไปทางนี้เร็วบิงบิงมานั่นไงนั่นไง่
นี
อุ้ยก็ตามบิงไปแล้วตามบิงไปแล้ว พ่อแบงค์อยู่ข้างหลังอุ้ยพ่อแบงค์เดินสบายเลยอ่ะเพราะว่าไม่มีใครแกล้งพ่อเขาไปตามบิงกันหมดเลย
เอ้ยจ้ะ
โอ
พ่อเอ้
ยโอ้ยพ่อสาเดินสบายไม่เป็นไรเรามีจุด save อยู่ใกล้พ่อพ่อลองเอง
ย นี่ หนูได้
ใช่พ่อก็ได้อันนี้พ่อพ่อคล่องแล้ว นี่ต้องไปข้างนี้ครับโอ้ยตามเหรอตามไม่ทันหรอกข้าเดินไวนะเจ้าไม่ต้องมาตามข้าหรอกไปทางไหนล่ะ
ทางไหนก็ได้
เหรอนี่นี่นี่พ่อแบงค์เจอแล้วโอ
กระโดดพ่อ้
ย
อ่ะหนูได้
เอาใหม่เอาใหม่หนูหนูได้ปะ
ได้
หนูกระโดดให้ผ่านแล้วนะ มาแล้วไปทางนี้โอเคบิงสู้ๆครับบิงสู้ๆเอาละครับบิงสู้ๆไปทางไหนดีแล้วมันจะเจอ จุดกระโดดนะบิงเอ้า บิงบิงเอ้า บิงอีกทีเดียวเอ้าบิงอันสุดท้ายเอ้าเก่งมากน้องบิงกระโดดเก่งที่สุด ไปครับเราเปิดประตู map door อีกแล้ว
เฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่พ่อรีบไป
หุย หุยเราก็ต้องกระโดดขึ้นหัวเขา
ไม่ได้พ่อ
นี่ เอ้าพ่ออยู่บนหัวเขาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะตาย
เราต้องกลับไปที่เดิมก่อนเนาะโอ้โหทุกคนพ่อแบงค์ขึ้นมาอยู่บนหัวนะแต่ว่าไม่ตาย แต่ว่าเราต้องไปทางนี้เราต้องขึ้นชั้นลอยแบบนี้
อ้า
ต้องขึ้นชั้นลอยแบบนี้ ต้องขึ้นชั้นลอยแบบนี้
อ้าว
อึ๊บอีกนิดเดียวครับพ่อแบงค์อีกนิดเดียวโอ้โหพ่อแบงค์ไม่เคยกระโดดเก่งขนาดนี้มาก่อนดูสิพ่อกระโดดไม่ตกเลยอุ้ยอุ้ย
อ่ะ หนูเป็นนูบ
อุ้ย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 พ่อตกลงมาอุ้ยเขาตามเขาตามกันเยอะเลยไม่เอาพ่อจะพ่อต้องรอดพ่อเจอทางขึ้นแล้วบิงบิงอีกนิดเดียวตาย
พ่อตามไปเลยก็ได้
โอ้ยบิงพ่อตกอีกแล้วหนูทายพ่อหน่อยสิอ๋อหนูก็ยังไม่ผ่านเหรอเนี่ยอุ้ยเฮ้ยหนูข้ามได้
ทำได้
หนูไปหนูไปให้เสร็จก่อนหนูไปของหนูให้เสร็จก่อน ไปครับ อ๋อเราต้องไปไวเลยเหรอ
ใช่
อ๋อต้องกระโดดไว โหตรงนี้เป็นทางทางยาวว่ะทางลากยากยากยากอุ้ยแล้วข้างบนมีอะไรหมุนอยู่ อ๋อมีใบพัดหมุนเราต้องห้ามเข้านะเข้าข้างนู้นใช่ฝั่งนั้นมีหัว โอ้ย
โอ้ ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ตาย
เราต้องพยายามให้ถึงที่สุด พี่บายพี่บายมาเล่นตรงนี้ให้หน่อยให้พี่บายไปหนูไปข้างหนูหนูไปของหนู
หนูทำได้หนูไปหนูทำ
อ๋อหนูไปได้เหรอให้พี่บายเล่นให้เปล่าอ๋อมานี้เหรอพี่บายพี่บายพี่บายผ่านตรงนี้ให้หน่อย พี่บายครับเก่งมากเราต้องให้พี่บายช่วย
โอ้ โห
พี่บายตรงนี้มันยาก
ว้าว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 
หุยบายเก่งไปบายอีกนิดเดียว บายระวังมันร่วงบายรีบเร็วบายอีกนิดเดียวบายเย้
พี่ไบ ระวั ง
ไปเก่งมากมาแป๊บเดียวน้องไบร์ทผ่านเลย อุ้ย
ยี่สิบ
เราเข้าด่านต่อไปแล้วเหรออุ้ยเป็นด่านบอสอุ้ยทุกคนเราเจอหัวหน้าเราเจอจุดจบแล้วแน่ๆ
โอ้ย
อุ้ยมันเป็นอย่างนี้อ่ะ เราต้องสู้ยังไงอ่ะสู้ครับสู้ครับ ระวังครับทุกคนเราต้องระวังห้ามตกไปที่ลาวา อุ้ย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 แล้วมันมีมันปล่อยหัวมาด้วยครับทุกคน
ใช่หัวของมันอะ
ใช่หัวของมันปล่อยออกมาได้
ตัวนี้หนูไม่ชอบเลยอะ
ใช่มันยากมากหัวของมันออกมาแล้ว แต่เราต้องรีบยิง หัวของมันออกมาอีกแล้ว
หนูไม่ชอบตัวนี้
ใช่ใช่บางครั้งเขาเอามือมาจับเราเลยนะ
ใช่ ว้าย โอ้ โว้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 
อุ้ย อุ้ย พ่อแบงค์เหมือนโดนจับ แต่ว่าอุ้ยพ่อแบงค์ติดมือเขาไปอ่ะ
เขาตายแล้ว
อ้าวพ่อรอดแล้ว
เอ้ยอยากเล่นอ่ะ
อุ้ยหัวทิ่มไปแล้วเย่เย่เย่เขาตายแล้ว หมดยัง
มันมันมีหลายอัน
ฮะ
อุ้ย จบแล้
เออจบแล้ว
ว
ทุกคนครับเรามาถึงจุดจบแล้วสนุกมากๆเลย
มาปิดคลิปตรงนี้ ไม่ได้
เราไปเล่นสไลเดอร์กันที่บ้านของหัวใหญ่มีสไลเดอร์ด้วยนะ พอจะลงแล้วบ
มีที่เล่นน้ำด้วย อุ้ยเพืู่อน
ม
บ
บูมดำน้ำได้ด้วยอุ้ยข้างใต้น้ำไม่มีนะไม่มีหัวใหญ่
ู สนุกไหม
สนุกสิบ้านหัวใหญ่อะแต่ว่าเขาถูกเรากำจัดแล้วเขาไม่สามารถทำร้ายเราได้แล้ว งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน
ฝากเพื่อนๆกดติดตามใจ
เพื่อนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะ
ให้ช่องมิงไบด้วยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย